อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูเจ้า Smash Revo หรือเปล่านะครับ ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ Smash ร้อยสิบนะครับ ไฟเลี้ยวบังลม คันนี้เอามาจอดทิ้งไว้ เอามาจอดทิ้งไว้โดยที่ทีแรกไม่ไม่เห็นเจ้าของเลย แต่รู้อยู่ว่าเป็นรถใคร คือไม่รู้อาการนะครับ ว่าเป็นยังไง แกเอามาจอดทิ้งไว้นะครับ รถเอ่อ รถ พี่ในบ้านนี่แหละนะครับ เอามาจอดทิ้งไว้เราก็ไม่รู้อาการเนาะ ทีนี้ผมมาผมจะเล่าอะไรให้ฟังก่อน มาถึงพอผมออกมาดูปุ๊บเออเอา ขาสตาร์ทแกมันรูดไว้เฮ้ย แกน่าจะมาเชื่อม ขาสตาร์ทนะครับมันมันมีรอยเชื่อมมาแล้วนะครับ ทีนี้มันรูด ผมก็เลยเชื่อม พอเชื่อมเสร็จปุ๊บ ก็เลยลองสตาร์ทดูมันแน่นหรือเปล่าวะพอรอพอสตาร์ทนะครับ อ้าวไม่มีกำลังอัดเลยนะครับ ไม่มีกำลังอัดเลย ก็เลยรู้เลยว่าไม่ได้เป็นที่ตัวนี้แล้ว ตัวนี้ก็มีส่วน แต่เครื่องพังด้วยนะครับ ทีนี้แกก็เข้ามา แกก็เข้ามาก็เลยถามว่าแกเอารถมาทำอะไร แกบอกรถแกแบบ กำลัง รอบกำลังขึ้นเลยแหละนะครับ ทีนี้เสียงดังแกรกแล้วก็ดับไปเลยนะครับ เสียงดังแกรกก็ดับไปเลย ก็เลย จะมาลื้อดูแล้วทีนี้ เข้าเรื่องแล้วแหละ ก็คือ Smash คันนี้ไม่มีกำลังอัดนะครับ ก็คือแกขี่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 อยู่ดีๆนี่แหละแกบอกว่าอย่างเงี้ย ทีนี้ แกก็กำลังเปิดคันเร่งพอดีเลย เปิดปื๊ดแกรกเรียบร้อยแกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาลื้อดูนะครับ เดี๋ยวจะลื้อดูเอ่อ mark ก่อนเนาะเดี๋ยวพาพาท่านผู้ชมดู mark ก่อนนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ มัน ก็จะ ออกมืดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า วันนี้วันนี้ ไม่มีแดดนะครับ ฟ้าครึ้มนะครับ วันนี้ฟ้าครึ้มครึ้ม เอานะ อาจจะไม่สว่างเท่าไหร่นะครับนี่ขนาดเปิดแฟลชช่วยแล้วนะ ได้แค่นี้นะครับ อ่ะ มาดูกันเลย มาดูกันเลยยังไงยังไม่ได้เปิดฝาเลย นี่แหละนะครับก็จะเปิดฝาให้ดูนี่แหละ อืม เดี๋ยวเตรียมเครื่องมือก่อนครับท่านผู้ชม อ่ะ อ่ะเปิด ฝา เฟืองโซ่ลาลิ้นหน่อย ดูเฟืองแคมหน่อย รถคันนี้ก็เพิ่งไปทำมาได้ประมาณ สองสามเดือนเนี่ยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อ ท่านผู้ชมมองเห็นกันไหม โซ่ลิ้นหย่อนนะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นะ นี่ครับโซ่ลิ้นหย่อนนะครับ โซ่ลิ้นหย่อนอย่างเงี้ย มันจะดึงออกมาได้เลยนะเจ้า Smash เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ สตาร์ทให้มันได้ เอ่อ ศูนย์ใต้บนมันนะ ไหนวะ เลยไปแล้ว นี่ นี่ นะครับ ตัวนี้ข้อดีคือดึงออกได้เลย คือเราไม่ดู mark แล้วแหละ mark มันน่าจะเคลื่อนแล้วนะครับ เพราะว่าโซ่มันหย่อนนะครับ ตัวดันโซ่น่าจะเสียหรือเปล่าทำไมมันหย่อนอย่างนี้ไม่เสียก็ไม่ทำงานเอา ตัวนี้ก็แน่นนะครับนี่ หรือตัวนี้จะเสีย นะครับนี่ คือมันไม่เปิดนะครับ มันไม่เปิด อืมทำไมมันติดฝืดเลยตัวนี้ติดฝืดเลยผู้ชมเห็นไหมครับ ผมซูมไว้สิอ่ะ มา เนี่ยตัวรถกำลังอัดนี่ มันไม่กางออกนะครับถ้าไม่กางออกนี่คือ มันจะเปิด วาล์วไอเสียจะยกตลอดนะครับ เรา หนึ่งเลยแหละตัวนี้เสียแล้วนี่ตัวนี้ติดนะครับเนื่องจากว่าแผ่นตัวนี้หักออกอีกแล้วเห็นไหมครับจุดบอดของเจ้า Smash จุดอ่อนเขาก็คือแผ่นล็อกตัวนี้หักนะครับ ทีนี้เวลาไปซื้อมันไม่มีแค่แผ่นนะครับมันมีทั้งชุดมันต้องมันต้องซื้อทั้งชุดชุดลดกำลังอัดนะครับ อ่ะเอาตัวนี้ออกก่อน ทีนี้ อ่ะ เนี่ยตัวลดกำลังอัดเฮ้ยอืมเราก็ไปมั่วแต่ตัวลดกำลังอัด นะครับ ไอตัวดันโซ่มันไม่ลงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะถอดออกมาให้ดู อ่ะถอดตัว ดันโซ่ออกมาแล้วนะครับ ตัวดันโซ่ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ แต่ทำไมมันถึงโซ่หย่อนโซ่น่าจะยืดหรือเปล่า ครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยหมุนเข้าสุดเลย สปริงก็ยังแข็งดีนะครับนี่ อ่ะ ใช้ได้ดีก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวดูสะพาน เดี๋ยวดูสะพานรองโซ่ตัวบน แวบนี่ตัวนี้หายเห็นไหมครับ ปกติเขาจะมีตุ่มนูนๆขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นตัว ให้ให้ตัวกดโซ่ นะครับ ได้กดนะครับได้ลองนะครับ ทีนี้ตัวนี้หายนะครับ นะ เจอแล้ว ทีนี้มันไม่จบแค่ตรงนี้นะครับ เราต้องเปิดฝาจานไฟนะครับเพื่อที่จะ หาเศษ เศษตัวนี้นะครับที่มันหักนะครับ นี่ เศษตัวนี้ที่มันหักนะครับ มันจะมีฝาปิดตรงนี้นะครับ หาเศษที่มันหักลงไปข้างล่างนะครับ ถ้าไม่เอาออกเดี๋ยวมันจะไปติดที่ตรง มัดไฟนะครับ ทีนี้มันจะเสียทั้งมัดไฟด้วยนะครับ เราต้องเปิดตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวตัวนี้คอยดูในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับ ก็คอยดูใน อี พี สองนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ